ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Yes I Am นะคะ วันนี้แอมจะพาเพื่อนๆมาร้านลับย่านบางพระกันอีกแล้ว ชื่อว่าร้าน Tree Dee Art Cafe ค่ะ ที่เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีของเด็ดเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าทานกันบ้างไปทางเข้าไปเลย มาแล้วจ้า ตอนนี้แอมอยู่บนที่ชั้นสองของร้านนะ ตรงที่ร้านเนี่ยมีที่นั่งเยอะมาก เอ่อ มีทั้งโซน outdoor indoor เลย ริมหาดก็มี แต่ว่าแอมชอบมองในมุมบรรยากาศกว้างๆเนี่ยเลยขอมานั่งตรงชั้นสองดีกว่า ส่วนตัวอาหารเนี่ยที่เขาแนะนำเป็น signature ของที่เนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ไม่รู้ว่าจะเด็ดจริงหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาลองชิมกัน วันนี้แอมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่นะ ตัวนี้ที่เนี่ยกากหมูเขาเจียวเองเลยนะ เดี๋ยวขอชิมก่อน นี่เราได้มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือแบบบรรยากาศดีขนาดนี้ ริมทะเลวิวทะเลสุดยอด ขอชิมน้ำเขาก่อนเนาะ เด็ดไม่เด็ดเนี่ยแหละชิมที่น้ำ หืม เข้มข้น เฮ้ย เข้มข้นมากเลยอะ เหมือน นึกถึงแบบไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่เสาวรีอะ เออ อร่อย เส้น ลูกชิ้น อะไรอีก อ่ะ นี่ อ่ะ signature ของ Yes I Am ก็คือต้องกินทุกอย่างในช้อนเดียวนะคะ <laughs> อ่ะ ผักค่ะ ถั่วงอกค่ะ หมดไหมคะเนี่ย อ่ะ นี่
Okay. Yeah.
อืมอืมเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลยอะอร่อยจริงๆยอมรับเลย เดี๋ยวขอแนะนำว่าที่นี่มีน้ำที่คนสั่งเยอะมาก popular นี่เลย เราตั้งไว้พักหนึ่งแล้วมันก็อาจจะละลายเนาะ อันนี้คือน้ำลำไย คือน้ำลำไยหรือเขาเขาขายน้ำลำไยหรือเขาขายเนื้อลำไยเนี่ยคือเนื้อลำไยเยอะมาก อากาศร้อนๆแบบนี้นะ ขอกินหน่อยนะ อืม อืม ติดเนื้อลำไยติดติดติดเนื้อลำไยค่ะ คุณเนื้อเยอะ อืม อืม สดชื่นเลยอะแล้วไม่หวานแบบไม่หวานบาดคอนะ อร่อยสดชื่นกลมกล่อมมาก ขอชิมตัวเนื้อเขา ตัวเนื้อลำไยเขามีหลายเกรดนะ อืม เอากิน อืม เนื้อเกรดดีนะอันเนี้ย นุ่มอร่อยโอเคใช้ได้แล้วก็เดี๋ยวเราขอบอกอีกอย่างหนึ่งทางร้านมีเมนูใหม่มาแนะนำตัวนี้แบบสีสันสวยหวาน น่ารับประทานมากถ่ายรูปสวยด้วย ตัวนี้เรียกว่านมสดยูนิคอร์นดูดิ เหมือนขนมหวานอะ ถ่ายรูปก็สวยนะ แต่ขอชิมรสชาติก่อนว่าจะเป็นยังไง อืม อร่อยอ่ะ มันจะเหมือน จะบอกว่าไงมันก็คือนมสดเนอะแล้วมันก็จะมีกลิ่นเป็นบลูฮาวาย แล้วก็กลิ่นเหมือน น่าจะเป็นน้ำแดง น้ำแดงเฮบูบอยอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีท้ายคลิปนะคะ มาแล้วจ้า กินข้าวจะไม่กินหวานได้ยังไง ที่เนี่ยเขามี signature ที่เป็นของหวานอาจจะเป็นพวก toast นะ แล้วก็เป็นพวกบิงซู ก็คือสะดุดไอ้ตรงบิงซูนี่แหละ ก็เลยสั่งมา อันนี้จะเป็นเซต เอ่อโอปป้าเซตนะ อันนี้เราสั่งเป็นไซส์เล็ก อันนี้คือเล็กแล้วนะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย เห็นแล้วก็แบบ อดใจไม่ไหว มันจะเป็นผู้เป็นบิงซูผลไม้สดเนาะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูดีกว่า เฮ้ย ส่วนตัวก็ชอบบิงซูอยู่แล้วนะ ขอชิมนี้ก่อน อันนี้คือไซส์เล็กแล้วนะ อืม อืม ละมุนมาก ละมุนเลย เดี๋ยวเราจะกินคู่กับมะม่วงก่อนละกัน ดีนะ อันนี้มีผลไม้หลายอย่างเลยให้เราได้กิน
Wow.
อืม กลมกล่อมละมุน ตัวบิงซูนี่แบบใช่อ่ะ อร่อยมาก เอาอะไรดีอ่ะ ต่อไปขอเป็นนี่แคนตาลูป โหฟินอ่ะ ร้านนี้นั่งได้เรื่อยๆเลยนะ อืม อืมแคนตาลูปสดชื่นมาก ต่อไปเป็น อ่ะนี่กินคู่กันเลย กล้วย เกวี่ อ่ะ หมดหรือเปล่า signature ของ Yes I Am ก็คือกินทุกอย่างในช้อนเดียวกัน อ่ะ นี่นะจ๊ะ อืม ที่เนี่ยเขามีเมนูเยอะมากเลยนะ ไม่ใช่มีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะ พวกอาหารตามสั่งทั่วไป แล้วก็จะเป็น หรือจะเป็นพวกกับข้าวอะไรเงี้ย มีเยอะมาก พวกเมนูทะเลอะไรเงี้ย เข้ามาสั่งได้เลย แล้วก็เมนูของหวานเนี่ยมีเยอะ เยอะมาก เมนูน้ำก็เยอะ อยากให้ลองเข้ามาดูกัน มีอีกตัวหนึ่งแนะนำ นี่เลย มิลเบอร์รี่ สีสันน่าทานมากเลยนะ แต่ขอชิมก่อน อืม สดชื่นอ่ะ เออ จะบอกว่าอารมณ์คล้ายๆกินในนี่เลยอะซูกัสอะเออ เหมือนมาก อร่อย หอม โอเค ยังไงแอมเนี่ยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Yes I Am ด้วยนะคะ ใครมีข้อติชมยังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย หรือใครมีร้านลับร้านเด็ดที่ไหนแนะนำเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปให้แอมด้วยนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเพจ Yes I Am เอฟ ซี ให้แอมด้วยนะคะ วันนี้แอมขอตัวไปกินบิงซูก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย